สวัสดีครับ คณะนักตกปลาทุกๆท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง somchat fishing Thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับวันนี้เข้าสู่ที่ EP ที่ 272 หน้าอ่างเก็บน้ำภูไซเช่นเคยครับ วันนี้ลงหลิว2ระยะ 3.9 กับ 4.5 ครับผม กับไม้ตายตะกั่ววิ่งกับ balance แตะ2ตะขอนะครับผม วันนี้เพิ่ง มาลงเหยื่อครับผมผสมเหยื่อไปครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าวันนี้จะได้สักกี่โลครับจะหาบหรือจะแห้วนะครับเมื่อวานมาทีได้แต่ปลานิลเล็กนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวตะเพียนหรือเปล่าครับคอยติดตามรับชมครับเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับผม ตก 45 กับ 54 นะครับผมกับ balance แต่เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ 27ครับผม เลยไปแล้วบ้าง
ช่องสิงคโปร์ค่ะ
ครับ
25 บาทค่ะ เป็นตะปีนทองกินแขวลงดีแท้ หมานบ่
ก็พอได้ตัวครับ ปลาทูครับผม ตอนนี้ก็ใกล้มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้ครับใน EP ที่ 271 หน้าอ่างเก็บน้ำภูไซครับผม ตอนนี้ก็เกือบ5 โมงเย็นแล้วครับผม เดี๋ยวก็มาลุ้นอีกสักครึ่งชั่วโมงครับ แล้วทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับใน EP ที่ 271 หน้าอ่างเก็บน้ำภูไซครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผม
นอกจากผมใช้คันเดียวสองคันไม่ทัน
อืม